อันนี้นะเจ้าชุดดูแลทุกสภาพผิวที่แม่หลวงใจนะเจ้าใครสนใจจะเป็นตัวแทนเป็นพันธมิตรนะเจ้าแม่หลวงนะมีราคาพิเศษคือตัดเป็นว่ากาคอมมิชชั่นพิเศษคือนะเจ้าอยู่บ้านก็มีรายได้นะเจ้าสนใจทั้งงามทั้งมีรายได้นี่นะเจ้าตักแม่หลวงมาได้เลยเนอะอันนี้นะเป็นห้องว่าชุดอ่าทุกสภาพผิวนะเจ้าอันเนี้ยแม่หลวงใจคนเดียวพอนี้ครีมกันแดดจะพบแปลกหมดนี้ใจคนเดียวเนอะเออนี่นะเจ้ามีโอ้คุณลินลดาสั่งเรียบร้อยโอนตังเรียบร้อยขอบคุณเจ้าคุณลินลดาสันทราย
ครับแล้ววงละวินนี่นะเลิกเลิกเลิกยัง
อ่าเอออ่า
โอ้ยใกล้
อัน เอฟ ซี เต่าอี้ก่อนเนอะอันพอดีอันเกิดเรื่องขึ้นน้อยเกิดเรื่องขึ้นน้อยขอสุมานะเจ้ากระเด็นแม่หลวงมาไล่ไม่เด้อ ไอ้หยังนะฮะ คนขายหัวอยู่มาเดือดนั้นสันเล่าหยังแล้ววันนี้ไปขับวินมาจะกเป็นยังไงเนี่ย ถ้ายังไงของตัวเนี่ยฮะ
บ่เอาแล้วไม่หลวงบักครับละวงวงวินวินนะเลิกเลิกเลิกยัง
จะเลิกได้ยังไง ก็รถก็ไปดาวมาแล้วครับได้สองวันจะเลิกละ ยังได้แบบคนแบบสู้จะอี้นี่
บาสู้ไม่หลวงใครจะไปสู้ไหว
นี่นี่นี่ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือนี่เลยนี่เลยอ่ะจอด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 
โอเคโอเคครับโอ จอ
เออ
อ่าถึงแล้วครับถึงแล้ว
อ่ะขึ้นหมวก
ได้ครับ
ตะไดน่ะ
เออปี กูเตอร์ปีมาตัวไหนครับ
สิบบาท
เล่นตลกนะเฮาเนี่ยปี้ผมนะอุตส่าห์ขับรถพาปีมามานะเดินทางอย่างปลอดภัยไร้อุปสรรคเนาะห้าสิบบาทเนาะปีเนาะ
เออสิบบาท
เออปี้ ปี้เข้าใจอย่างผิดก็ครับปี้เข้าใจอย่างผิดก็เออปี้มาเดี๋ยวนี้นะการน้ำมันก่อแปลงเนาะไอของอุปโภคบริโภคก็ขึ้นราคาเนาะปีเนาะ
อืมสิบบาท
เออปี้เออ
อู้หล่าล่า
ปี้เนี่ยเนี่ยนะผมรู้จักคนต่ำนี่นักนี่ต่ำนี่นะทินผมเลยผมรู้จักอุ้ยสมก็รู้จักอุ้ยคำก็รู้จักอุ้ยมาก็รู้จักยายจันก็รู้จักนะเนาะปีเนาะ
เออ เออสิบบาทนะกา
ปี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 ฟังเลยฟังเลย สามสิบบาทอ๋อจะไปไปบอกไผ่ลดเธอปีคนเดียวเลยลดเธอปีเลยเนอะเนอะเนอะ
สิบบาท
เออ ปี
หืม
อ่ะอ่ะอ่ะเอาอีบอกอีบอกขอคนละกึ่งราคาขอหน่อยแล้วก่อนสิบห้าเอา
สิบบาท
สิบสี่
สิบบาท
ทำน้อยเอาทำมาสิบสาม
สิบบาท
สิบ พี่ขอจะไว้ละซาตัว สิบสองอ๋อ
สิบบาท
สิบเอ็ด
สิบบาท
โอ้ยห้ามึงสิบบาทกับสิบบาทมา
ได้กะ
กำนี่จะมาส่งซ้ำเลยจำหน้าไว้นะนี่
หนึ่งสอง
ฮะ
สาม สี่
ยังมันนับเห็นอยู่เนี่ยนี่
ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบบาท ขอบคุณจัดนักเนอ
โอ้ ทำโม
กะละตัวยังบอกราคาลูกค้าไปลูกค้าเปิดมาฮู้ก้า
โอ้ยแม่หลวงก็ไกลอ่ะบอกฮู้ราคาครับก็กล้ามาครับวันนี้วันแรกก็นึกลูกค้าเปิ้นจะฮู้ราคาเพราะเปิ้นนั่งมาเป็นประจำเป็นว่าเปิ้นมาต่อราคาเหลือสิบบาททำโม
มันก็มีผ่องนะกะลูกค้ามันคงแบบเหมือนกับกูคนหรอกใกล้ดีผ่องบ่ดีหลายนะกะ อดเอา อาชีพไหนมันก็มีปัญหาเหมือนกันหมดนะ
อืม
น่ะบอกว่าเป็นตัวแทนกับเจีย เขาได้ดีจะตาย อดเอาเถอะมาจม
วิน ไปติดเก่าเนอะ
ครบ ที่เก่าแต่ว่ากันครับ
อ๋อ
ห้าสิบบาทครับ
โห ห้าสิบบาทก่อน โอ้แล้วแต่ว่ายังจ่ายสิบบาทอ่ะนะ
โอ้มาได้ครับวันนี้ต้องห้าสิบบาท
อ๋อสิบบาทปอกา
เออบ่เอาครับถ้าพี่จะจ่ายสิบบาทนะพี่รอไปวินกันอื่นเลยกันนี่บ่ไปครับ
โอ้ปีฟางอ่ะบะลออ่ะเนี่ยไปกันเนี่ย
เออบ่ได้ครับบ่ได้ถ้าพี่ไปกันนี่พี่ต้องจ่ายห้าสิบบาท
โอ้สิบบาทได้ค่ะสิบบาทมาได้
บ่ได้ครับบ่ได้ครับบ่ได้ครับบ่ได้
โอ้นี่เอามาได้แต่ว่าพี่ก็จ่ายสิบบาทเหรอ
อันพี่ก็ไปกันอื่น กันนี่บ่ได้ครับเออเออบ่เอาบ่เอาบ่เอา
โอ้ว่างไว้อย่าเพื่อโอ้ย
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
สิบบาทสิบบาท
บ่เอาบ่เอา
อันอย่างกะหมอ แปลงนั่งอีกได้งอไม่รู้มาได้ไล่ขายของแล้วเนาะวันนี้เนาะ
เนี่ยแม่หลวง วินเนี่ยกะไม่ยอมไปส่งเจ้า แม่หลวงแม่หลวงต้องยกเลิกใบอนุญาตเลยเนอะ
โอ้โห อีพี่เฮ้ยทำโมไอเตอร์ สตางค์สิบบาทที่เขาไปส่งย่าทำโม
ก็แต่ว่ากับสิบบาทเหรอยังไปส่งได้
โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะยังยังยังสิบบาทกับสิบบาทนะใกล้เหยไปส่งเปิ่นเหียสิบบาทไป
แม่หลวง อย่างเอี้ย
ไปได้กะสิบบาท เจือแม่หลวงเตอะสิบบาทไปได้แน่นอน
อ่ะพี่นี่ขาแจรถนี่หมวกกันน็อก
โอ้ ตัวเป็นวินตัวก็เป็นคนขี่ก้า
โห ก็พี่อย่าจ่ายสิบบาทอีอ่ะอ๋อ
เพราะได้ไดปี้เป็นผู้โดยสารไม่ต้องเป็นคนซ้อน
จะไปบ่ไปอันน่ะ จะไปก็สิบบาทเนี่ยถ้าอยากไปก็ขี่ อันก็บอกต้องไป
โอ้ไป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 
อ่ะ อ๋อ
อันใดเนี่ย
ก็เสียบไปเลยนะอ๋อนี่หมวกกันน็อกซุปเห็นเนี่ย นี่ ไปครับ กำนี่ไปตาอะไรกับไป ไปเลยตีแต่ว่าฮะเนอะ อ่ะสตาร์ทครับสตาร์ท เออนะ ไปเลยโอ้ เออพี่พี่จอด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 พี่จอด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 นี่จอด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 นี่เออเออเออน่ะจอดนี่ก่อนจอดครับจอด เอออ่ะขาตั้งลง อ่ะ
ต้มอย่างอ่ะ
เอาน้ำมันเก้าหนึ่งหนึ่งร้อยบาทครับ
น้องเอาเก้าหนึ่งหนึ่งร้อยบาท
มา อ่ะพี่จ่ายให้ตังค์แล้วครับร้อยหนึ่ง เออ จ่ายเลยพี่
โอ้
โหพี่ถ้าพี่บ่จ่ายนะแล้วน้องเป็นเนี่ยเอาตำรวจมาเนี่ยปีเนอะ
โอ้
เข้าใจได้แล้วแหละเว้ยเว้ย
โอ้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  อ่ะ ร้อย
ปะแล้วเราไปครับ ไปพี่ไปเลยครับ เออไปเลย พอรถทางหลังดีๆ เออเอาไป
โอ้ย โอ้ยแม่หลวง จะอี้บ่เอาแหมซ้ำเนอะอุ้ยเป็นวินจะได้รถตัวเก่ากับบักคีแล้วจะอี้จะมาเป็นอย่าง
โหปี้ก็ตามราคาไงครับสิบบาท
ไปได้ของใกล้ สิบบาทพอได้เหรอ
ดีนะครับแม่หลวงวันเนี้ยดีดี
ดีอย่างฮั่นสิบบาทนี่นะ เอาเก็บห้าสิบบาทอย่างเก่านะปะ
ก็ห้ากะดีรอสิบบาทอะ แบบบุฟเฟ่ช่วยเหลือตัวเก่าบริการตัวเองอะน้องแจม
<laughs> แม่นครับแล้ววันนี้ปี้อยากให้ผมไปส่งไหนแหมดีฮะหรือผมไปส่งบอ
แงนแงน
เออบ่ไปละบ่ไปละอุ้ยจ่ายค่าโดยสารสิบบาท น้ำมันกับเองอุ้ยมาเขเขาปีเติมน้ำมันฮือแหมร้อยก่อนแม่หลวงพอฮะแหละ อันน่ะ
ก็น่ากะ กำนี่ตัวหู้หรือยัง มันมีใครจ่ายนักหนา รถมันก็ต้องผ่อน
แม่นนี่นะไปดาวน์รถมือสองทำซ้ำเนอะ
น่ะ ไหนจะการน้ำมันทำเหรอ กล้าแห้งมันยังไม่ได้คือเตือ ถ้าตัวจะจ่ายกาโดยสารให้มันน่ะเที่ยวนึงครับไปจัดไก่สิบบาททำโมเหียเตอะ
อืมปี้ถ้าอันนะอีบออ่ะปี้ซื้อรถต่อผมบอผมขายขึ้นอ่ะ
เออใคร
เออมาเอามาเอาอะ ห้าสิบกับห้าสิบก็ได้อันน่ะ
เออ มาเป็นยังครับวันนี้ผมเกิดปี้แค่สิบบาทกับปอเพราะว่าปี้อ่ะเติมน้ำมันรถผมตึงร้อยหนึ่งก่อน
อัน เนี้ยเอาเอาอีบอ ตั๋วคืนกาน้ำมันลดให้ปีมาร้อยหนึ่งเดี๋ยวปีจะจ่ายกาโดยสารให้ตั๋วห้าสิบบาท
โนครับกติกาคือกติกาสิบบาทคือสิบบาท
อืม กำนี่หู้หรือยังน้องแจม ตกตาเปิ่นไปดีใครหัวตกตาตัวไปดีใครให้น่ะไปจะได้พ่อง
อันก็ได้อะสิบบาทกับสิบบาทเนาะ น้ำมันก็เป่งเนี่ย สิบบาท
สาบกินอย่างนะแจม สาบกิน มาตั้งตัว ตั้งดังงัดงัด
กินขี้แฮน้องเนี่ยเจ้า
โอ้ ทำโมแจม เป็นไม่อยากมายิง เหม็นสาบแตะสาบว่ะ
เออ
ผมพอ
มัน น้อยเดียวบ่ได้แม่หลวงกับแดดมันโหนน่ะน้องขับรถเครื่องไงมันตรงนี้หน่อยกะมันเปียอะ
เปิงอ่ะสอนโลกเครื่องทราบตั้งข้อดำไปกำเหมือนกันเป็นว่าเอ้า
คือเงี้ยใดมานะกูคนมันเหือออกมันก็สาบพันหน่อย
อย่างอี้ไม่หลวงมาไหวนะไม่แจมเหยตัวไปไม่ยิงแต่แต่ นี่ เอาไปใจลองไปใจพอแห้งวันค่ำ ไก่เนี่ยเป็นโปรจายแต่แต่มันใจอันเนี้ยยังมันสาบเลยตัวเป็นไม่ยิงแต่แต่ปล่อยตัวสาบ
พอกำได้ก่อนแม่หลวง
แล้วไปปล่อยสาบเนี่ยเราไปยกมือใส่เบาอีกนะดำมาเขาเลยอีบัดได้นะแจม
อันนี้คือยาใดเนี่ยแม่หลวง
ฉีดแต่อันน่ะดับกลิ่นเตาแห้งวันค่ำ
อัน
ไก่มันใจสาบก็บ่สาบ อืม
อันเจ้าขอได้ก่อนอันนี้
เออขอมาได้ไปซื้อคนเดียวคนมีตีขายเดี๋ยวจะบอกเฮ้อว่าขายที่ไหน อืม งะจัดการเนอะบ่ไหวน่ะคิวเกิน